วันนี้นะคะพี่นิวนะคะยังสัญจรนะเป็นเคสนะคะเคสสัมภาษณ์พิเศษกับ guest พิเศษของเราอีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ มาสัมภาษณ์นะคะ guest พิเศษของเราเนื่องจากวันนี้นะคะ
อืม
guest ของเราท่านนี้นะคะ สมัคร indeem เป็นวันแรกนะคะ และนะคะ guest พิเศษของเราในวันนี้เนี่ยปฏิเสธเนี่ยออนไลน์มาตลอดชีวิต anti มากๆเลย ไม่เคยคิดว่าตัวเองเนี่ยจะทำอาชีพออนไลน์ได้เนื่องจากว่าทำมาแล้วหลายแบรนด์
อืม
แต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จเลย แต่ว่าทำไมวันนี้ถึงเปิดใจมาเป็นครอบครัว
ค่ะ
indeem เดี๋ยวเรามารู้จักกับคุณแหม่มของเรานะคะสวัสดีคุณแหม่มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแมวมัทนาหอมสมบัตินะคะ
คุณแหม่มแนะนำตัวเลยค่ะ จ้ะ อาชีพอะไรคะเมื่อก่อนเดี๋ยวแนะนำตัวเองเนื่องจากว่ายังตื่นเต้นอยู่นะเพราะว่าแบบว่า ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้ทำธุรกิจออนไลน์ถูกต้องไหมอยู่จังหวัดอะไรคะอยู่จังหวัดอะไรคะตอนนี้
ใช่ค่ะไม่เคย ตอนนี้ก็อยู่ที่ขอนแก่นนะคะ
จ้ะแต่ว่าเมื่อก่อนอยู่ที่วน
เมื่อก่อนก็อยู่ที่อุบลนะคะ
<laughs> จ้ะ
รู้จักจากธุรกิจ indeem ได้ยังไงนะคะจะเล่าให้ฟังค่ะ
จ้ะ จ้ะ
วันหนึ่งแหม่มก็เล่น Facebook
อืม
เล่นไปเล่นมาเฟซมันก็เด้งขึ้นโปรเจกต์ปลดหนี้
ของคุณก้อง
ของใช่ค่ะ
รู้สึกแบบสนใจถูกต้องไหม
รู้สึกสนใจ
แล้วยังไงต่อคะ
แต่ แล้วก็เข้าไปดูไปศึกษาข้อมูลแต่
ข้อมูล แต่เห็นว่ายังไม่ได้สนใจเนื่องจากกลัวโดนหลอกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เห็นบอกทีมงานเมื่อกี้แล้วยังไงต่อคะ
ก็ยังไม่สนใจ
จ้ะ
ก็ยังไม่สมัครไม่อะไรเพราะกลัวโดนหลอก
อ่ะฮะ
มาวันหนึ่งพี่ที่รู้จักเขาก็
ที่รู้จักคุณแหม่มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วเขา
ที่สนิทด้วยใช่ไหมเห็นเขาบอก
ที่สนิทสนมเลยค่ะแล้วก็
จ้ะ
พี่เขาบอกว่าเขาทำธุรกิจตัวนี้
ธุรกิจ indeem
อ่า
แล้วยังไงต่อคะ
ซึ่งเขาก็ไม่เก่งออนไลน์เราก็ยังงงๆเขาไม่เก่งออนไลน์เดี๋ยวทำไมเขาทำธุรกิจ
ค
indeem ได้เอื
อเขาเนี่ยเป็นสนิทเพื่อนสนิทพี่สนิท
อ ใช่
แล้วมาชวนเราทำธุรกิจ indeem
ใช่
และตัวเขาเองไม่เคยทำออนไลน์เหมือนกันแต่ก็ทำได้โอเคแล้วยังไงต่อ
ไม่เคยทำแต่ก็ยังทำได้แล้วเขาก็มีรายได้ มากกว่า5 หลัก
ฮะ
ต่ออาทิตย์
คนนี้คือไม่เคยทำธุรกิจเลยแล้วก็ไม่เกี่ยวออนไลน์แต่ว่าเขาเนี่ยมาทำ
โอ้โห
indeem และเขาเนี่ยรับรายได้
อ่า
5 หลักต่ออาทิตย์ใช่ไหมที่คุณแหม่มพูด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นไงพี่แหม่มไงตกใจว้าวเลย
โอ้อึ้ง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 กิมจิค่ะทุกคนโอ้
อึ้งกิมกี่ทุกคนจ๋าที่นี่เขาใช้บ่อยอึ้งกิมกี่เนื่องจากว่าอึ้งจริงๆรายได้มาแบบงงๆยังไงต่อคะ
อึ้งกิมจิ อ่า โอ้เราไม่รอแล้วค่ะเราเห็นพี่เขาโอ้เราก็
พี่เขาทำได้
ไม่ พี่เขาทำได้เราก็ต้องทำได้เหมือนกันแล้วเราก็ลงสมัครทันทีในวันนั้นเลยค่ะทุกคน
ฉันจะทำได้ใช่ไหม ก็คือปัจจุบันเนี้ยตอนเนี้ยคุณแหม่มเนี่ยสมัครเป็นสมาชิก indeem เรียบร้อยเนื่องจากว่า ได้แรงบันดาลใจจากพี่คนที่สนิทกัน
พี่คนนี้กิจการประสบความสำเร็จ่
พี คนที่สนิทกันน่ะอีกรอบนะเขาไม่เคยทำออนไลน์
ใช่ค่ะ
ไม่เคยเป็นไม่เคยทำแล้วก็ไม่เก่ง
ไม่เคยทำไม่เก่ง
ไม่คิดว่าเขาจะทำได้
ไม่คิดว่าเขาจะทำได้แล้วเขาก็ประสบความสำเร็จ
คุณแหม่มบอกพี่นิวว่ายังไงนะว่าถ้าคนนั้นทำได้แหม่มก็ต้องทำได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะถ้าพี่เขาทำได้เราก็ต้องทำได้เหมือนกัน
เขาก็คนเราก็คนคุณแหม่มถ้าเขาทำได้เราทำได้แน่นอนเนื่องจากว่าธุรกิจ indeem นะคะทุกคนจ๋า
เออ
มันเป็นธุรกิจที่เอื้อกันทุกคนเลยใครเก่งหรือไม่เก่งเข้ามาเนี่ยมันสามารถนะคะรับรายได้เนื่องจากเราทำงานกันเป็นทีมอ่ะสุดท้ายเนี่ยตอนนี้เป็นสมาชิกทีมละ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างเราฝากถึงคนที่อยากจะเป็นสมาชิกแต่ยังไม่กล้ายังกลัวๆอยู่เหมือนคุณแหม่มกลัวโดนหลอกอ่ะฝากเลย
อ่า ใช่ค่ะฝากทุกคนนะคะคนที่กำลังลังเลอยู่
จ้ะ
ไม่กล้าตัดสินใจกลัวโดนหลอกเหมือนเรา
จ้ะ อ่ะฮะ
มาทำ indeem มาเป็นครอบครัว indeem แล้วคุณจะ
ประทับใจเหมือนแหม่ม
ประทับใจเหมือนแหม่มแล้วก็ ทางทีมงานเขาก็ support ดีมากเลยค่ะ
ช่วยทุกคน
ให้ความช่วยเหลือทุกคน
จ้ะ
รับได้ไล่กันทุกคนแน่นอนค่ะสมัครที่นี่ของจริงค่ะ
<laughs> โอเคขอบคุณคุณแหม่มนะคะเนื่องจากว่าคุณแหม่มยังแบบตื่นเต้นเนื่องจากว่าคือเขาเห็นเพื่อนแล้วก็พี่สนิทมาเชิญเขาก็เลยแบบรู้สึกว่าเฮ้ยคนเนี้ย
ใช่
ทำได้ฉันก็ต้องทำได้เขาก็เลยแบบว่าตัดใจลงสมัคร indeem นะคะซึ่งตัวเขาเองเนี่ย anti มาตลอดชีวิตเพราะเนี่ย
ใช่ค่ะ
วันนี้คุณแหม่มเนี่ยเป็นเคสที่แบบพิสูจน์เลยดีกว่าว่าที่เนี่ยเราของจริงใครก็ทำได้คนอายุ70 80อะไรอย่างเงี้ยทำได้หมดเนื่องจากว่า
ทำได้หมดเลยค่ะ
ไม่เก่งก็ทำได้ไม่เป็นก็ทำได้เรามีครูและก็โค้ชคอยดูแลแล้วก็สอนงานกัน
อืม ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาเจอเทปหน้าคุณแหม่มต้องมีรายได้5หลักบวกบวกบวกต่ออาทิตย์โอเคไหม
โอเค
เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่เนื่องจากวันนี้นะคะสอบเป็นครอบครัวแล้วนะคะเราก็มาลุยไปด้วยกันนะคุณแหม่มเนาะโอเคสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าโอเคจ้าสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเจอกันค่ะทุกคน